วันนี้พาทุกท่านมาที่วัดหนองปลิง ตำบลหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชรครับ เพื่อที่จะมาชม อุโบสถศิลาแลง หนึ่งเดียวในโลกที่เมืองกำแพงเพชร ครับเรามาชมภาพรวมในมุมมองจากมุมสูงกันก่อนนะครับ นี่คือส่วนที่เป็นอุโบสถศิลาแลง ที่วัดหนองปลิง เราจะเห็นส่วนที่เป็นพื้นที่บริเวณโดยรอบนะครับ ที่เปรียบเสมือนว่าเป็นกำแพงแก้วล้อมรอบอุโบสถ ทั้งหมดวัสดุที่ใช้ก่อสร้างกับเป็นศิลาแลง เดี๋ยวเราจะได้ไปชมส่วนต่างๆ ลวดลายแกะสลักที่สวยงามของอุโบสถด้วยกันนะครับ ผมให้ท่านได้ชมมุมมองจากมุมนี้ โดยที่เราก็จะเห็นในส่วนที่เป็นใบเสมา ทั้งหมด แปด จุดนะครับที่ปักไว้โดยรอบอุโบสถ เมื่อสักครู่เป็นการเดินเข้ามาด้านหลังของอุโบสถนะครับ ก็เดินมาจากลานจอดรถ ผมพาท่านมาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการมองอุโบสถศิลาแลง โดยที่เราจะเดินเข้าจากทางด้านหน้า เพื่อให้ท่านได้ชมงานโครงสร้างศิลาแลงของอุโบสถหลังนี้นะครับ บรรยากาศภายในวัดหนองปลิงก็มีความร่มรื่นเงียบสงบครับ ปัจจุบันในส่วนของภูมิทัศน์โดยรอบนะครับ อย่างเช่นส่วนที่เป็นกำแพงแก้วรอบอุโบสถก็ยังคงมีงานก่อสร้างเสริมงานแกะสลักอย่างต่อเนื่องครับ เพราะบางส่วนก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านถ้าจะมีจิตศรัทธาร่วมบุญนะครับ ก็สามารถแวะมาที่วัดหนองปลิงได้ ผมพาท่านชมจากรอบนอกนี้ก่อน เพราะว่าแต่ละชิ้นแต่ละส่วนนั้นก็จะไม่ได้ขึ้นบล็อกนะครับ เป็นการแกะสลักชิ้นงานด้วยช่างฝีมือ ทีละชิ้นทีละส่วนครับนำมาประกอบกัน เฉพาะกำแพงแก้วก็มีความสวยงามนะครับ รอบอุโบสถ ในส่วนรูปปั้นแกะสลักจากหินธรรมชาติศิลาแลง ราวบันได ด้านหน้าทางขึ้นอุโบสถ จะเป็นรูปปั้นของนาคีนาคา ครับที่ปกปักรักษา สถานที่นั่นเองนะครับ เปรียบเหมือนถ้าเป็นอดีตก็เรียกว่าเป็นทวารบาลผู้ที่ดูแล นี่คือส่วนของรูปปั้นนาคีนาคา ที่ ปกปักรักษาทางขึ้นของอุโบสถ นี่คือบันไดด้านหน้านะครับ ส่วนบันไดด้านข้างสองข้างก็ กับ มีทางขึ้น ลงนะครับก็จะมีด้านหน้าด้านข้างสองข้าง ครับ ในส่วนของลวดลายแกะสลัก ในพื้นที่รอบอุโบสถนั้นจะ เป็นเรื่องราวของ พุทธศาสนานะครับ ในขณะที่ ตรงมุมระหว่างบันได ก็จะมี ความเฉพาะเอกลักษณ์ก็คือช้างยิ้มของ เมืองกำแพงเพชร ครับซึ่ง กำแพงเพชรก็มีวัดที่ มีเรื่องราวของช้างทรงเครื่องนะครับอยู่ที่วัดช้างรอบ ครับมุมนี้เราก็จะเห็น การแกะสลักลวดลาย ของช้างยิ้มครับ ที่เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับของเมืองกำแพงเพชร อยู่ในมุมระหว่างช่องบันไดตัวนี้ด้วยนะครับ ผมให้ท่านได้ชมทั้งสองด้าน ก่อนที่เราจะได้ชมรายละเอียด โดยรอบของภายนอกนะครับ ครับนี่คือ ช้างในยุคปัจจุบันที่มีการแกะสลัก ครับ ส่วนหนึ่งก็จะมี กำไลข้อเท้าข้อขา ครับมีสร้อยคอ ครับให้ได้ชมงาน แกะสลักจากหินธรรมชาตินะครับศิลาแลง ในส่วนของ บริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าครับก็จะเป็นการแกะสลัก ท้าวเวสสุวรรณ ครับ ให้ท่านได้ชม ในรายละเอียดก่อนที่จะเดินทางมาชมด้วยตัวท่านเองนะครับ วันนี้พามาชมรายละเอียด ของงานศิลปะแกะลวดลายลงไปบน ศิลาแลง ครับหินธรรมชาติ ครับนี่คือการแกะสลัก ท้าวเวสสุวรรณณประตูทางเข้า ทั้งสองฝั่งนะครับ ที่นี่คือวัดหนองปลิงครับ ตำบลหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร เดี๋ยวเราก็ไปชม รายละเอียดผลงานการแกะสลักแบบใกล้ๆนะครับ เราจะเดิน ชมด้านนอกนะครับ เพื่อชมในส่วนที่เป็น หน้าต่าง ได้รับการแกะสลักลวดลายที่ สวยงามนะครับ มีพระพุทธรูปประทับ ปางมารวิชัย อยู่ในกรอบ ด้านบนครับ ในส่วนช่องตรงนี้ก็จะด้านล่างก็จะเป็น บัวแล้วก็เปรียบเหมือนมหานาทีครับ ในส่วนด้านหลังของ อุโบสถศิลาแลงครับ เป็นการสลัก พระพุทธรูปปาง เปิดโลกครับ ทรงเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เหยียบอยู่บนดอกบัว นี่คือปางเปิดโลกแล้วก็ แถวด้านล่างหน้ากระดานด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของ สิบสองราศีนะครับ ก็มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ส่วนลวดลาย ที่เป็นลายดอกลายดอกไม้ต่างๆนะครับ ก็เป็น ศิลปะที่นิยมใน สุโขทัยและก็ล้านนานะครับ เป็นการผสมผสาน ประกอบมาด้วยกันนะครับ เข้ามากับงานช่างงานของศิลปินที่แกะสลักครับ ผมให้ชม พระพุทธรูปปางเปิดโลก ที่อยู่ด้านหลังอย่างสวยงามมุมนี้นะครับ สำหรับท่านที่มา เยือน อุโบสถหลังนี้ครับ ก็จะมีด้านล่างเห็นไหมครับ จะมี สิบสอง ราศีนะครับ สัญลักษณ์ สิบสอง ราศีอยู่ด้วย ส่วนหน้าบันด้านบนนะครับ ตรงจั่ว ก็จะมีเหมือนลายเส้นที่เป็น พระพุทธรูปนะครับ ให้ได้ชมมุมสวยมุมนี้ ในฝั่งทิศเหนือครับ มีการสร้าง เสาอโศกไว้ด้วยครับ เสาอโศก มีธรรมจักรอยู่บนยอดครับ ก็ยังคงเป็นวัสดุเดียวกันก็คือศิลาแลง ผมให้มองมุมนี้เปรียบเทียบกับที่ตั้ง ในส่วนที่เป็นอุโบสถศิลาแลงครับ ก็ถือว่าการวางตำแหน่งต่างๆนั้นทำได้สวยงาม ครับ น่ามาชมมาเยือนอย่างที่ ข้อมูลได้บอกไว้ว่า อุโบสถศิลาแลงหนึ่งเดียวในโลก ไม่ใช่แค่นำศิลาแลงมาวางเทิน ครับแต่มีการแกะสลักลวดลายต่างๆเดี๋ยวเราลองเข้าไปชมใกล้ๆ นะครับ ในส่วนที่เป็น รายละเอียดต่างๆนะครับ นี่คือ การนำศิลาแลง วัสดุจากธรรมชาตินะครับ เมืองกำแพงเพชรในสมัยประวัติศาสตร์นั้นก็เป็น เมืองศิลาแลงนะครับ ปัจจุบันแหล่งศิลาแลงที่ พานกระต่ายนะครับก็ถือว่าเป็นศิลาแลงเนื้อดีที่ได้รับความนิยมนะครับ กับลวดลายลายดอกก็จะเป็นลายดอกในแบบยุคสมัยสุโขทัย นะครับที่ มีการนำมา ประกอบ ในการสลักลวดลายนะครับ สำหรับด้านใน ของอุโบสถนะครับ จะมีการกรุทับ ศิลาแลงด้วย ไม้ตะเคียน ครับที่ท่านได้เห็นได้ชมอยู่นี้นะครับ เป็นการ กรุทับ ส่วนที่เป็นศิลาแลงด้วยไม้ตะเคียน ครับแล้วก็มี แผ่นดีบุก ครับที่ กรุเป็นรูป พระพุทธเจ้านะครับทั้งหมดยี่สิบเก้าแผ่น ครับผมให้ท่านได้ชม แผ่นดีบุกครับ ที่เราเห็นสี เงินเงินตรงนี้นี่คือดีบุก ครับ ทั้งหมดยี่สิบเก้าแผ่น เปรียบดังอดีตพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ยี่สิบเก้าพระองค์ ในส่วนของเพดาน ของอุโบสถนะครับ ก็มีดาวเพดาน ที่มีการประดับสวยงาม ถ้าท่านไปที่ล้านนานะครับ ก็จะเห็นลักษณะคล้ายกัน ที่มีการประดับดาวเพดาน ครับไม้ที่กรุด้านในนี้ เป็นไม้ตะเคียนครับ เราจะเห็น องค์พระพุทธรูปทั้งหมด ยี่สิบเก้า แผ่นนะครับ ดีบุก เปรียบดัง อดีตพระพุทธเจ้านั่นเอง ก็ให้ได้ชมด้านในนะครับ ของอุโบสถศิลาแลง สำหรับพระประธานในโบสถ์นะครับ พระประธานในอุโบสถ คือพระพุทธเจ้าเงินไหลมานะครับ พระพุทธเจ้าเงินไหลมาเนื้อทองบริสุทธิ์ หน้าตัก สามสิบสอง นิ้วนะครับ ก็ผู้คนก็แวะเวียนมากราบไหว้นะครับ พระพุทธเจ้าเงินไหลมา พระประธานของอุโบสถ ศิลาแลงวัดหนองปลิง เมืองกำแพงเพชรครับ ก็ขอให้บุญบารมีนะครับ พระพุทธเจ้า ยี่สิบเก้า พระองค์ ที่สลักด้วยแผ่นดีบุกครับ แล้วก็ องค์ พระประธานครับ พระพุทธเจ้าเงินไหลมา พระประธานของอุโบสถวัดหนองปลิง ได้คุ้มครองพี่น้องทุกท่านนะครับ ให้ปลอดภัย พบแต่ความสุขความโชคดี ต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้ก็นำทุกท่านมาชมก่อนที่ท่านจะ เดินทางมาด้วยตัวท่านเองนะครับ วันนี้ก็นำทุกท่านมา ชมทั้งด้านในและด้านนอกของอุโบสถหนึ่งเดียวในโลกนะครับ เป็นอุโบสถที่สร้างด้วยศิลาแลง ทั้งหลัง ด้านใน กรุ ด้วย ไม้ตะเคียน แล้วก็มีดุลภาพด้วย ดีบุกนะครับ เป็น พระพุทธรูป ยี่สิบเก้า แผ่นนะครับ ในส่วนของใบเสมานะครับ ให้ท่านได้ชมในตอนท้าย ใบเสมาแต่ละแผ่นก็มีการแกะสลักเรื่องราว ที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะทางหลังจะเป็นเรื่องราวของพุทธประวัติ ให้ท่านได้ชมประกอบกันนะครับแต่ละแผ่น เผื่อท่านมาจะได้มาศึกษา ในรายละเอียดต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นงานศิลปะที่สวยงาม น่ามาชมน่ามาเยือนนะครับ สำหรับอุโบสถ หนึ่งเดียวในโลกที่วัดหนองปลิงหลังนี้อุโบสถศิลาแลง เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยลงตัวนะครับ ก็จะมีการนำใบเสมาขึ้นไปปักบนแท่นฐานใบเสมามุมนี้นะครับ ตอนนี้ยังวางให้ชม ด้านล่างแบบนี้อยู่นะครับก็จะนำขึ้นไป ต่อไปเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็มีความพิเศษจริงๆครับเพราะว่าใบเสมาแต่ละแผ่นก็เป็นเรื่องราวของพุทธประวัติ แต่ละตอนแต่ละช่วงนะครับ ให้ได้ชมพิเศษจริงๆก็คือยังไม่ได้ยกขึ้นไปวางบน ฐานของใบเสมานะครับ มีลูกศิลาแลงกลมๆอยู่ด้วย สำหรับแผ่นนี้อยู่ด้านหลัง ครับซึ่ง ก็จะมองไปเห็นในส่วนที่เป็น พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวงสวรรค์นะครับปางเปิดโลก ในการเดินทางมาที่ อุโบสถศิลาแลงวัดหนองปลิงครับ ก็จะห่างจากวงเวียน ต้นโพมาประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลนะครับโดยประมาณ ขับมาตามเส้นนี้จะอยู่ขวามือ ทางเข้าก็อยู่ติดถนนสายหลักเลยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามเรื่องราวนะครับ ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจในเมืองไทยอีกมากมาย ที่ท่านสามารถมาชม แล้วก็สัมผัสเรื่องราวต่างๆเป็นงานสร้างสรรค์ในยุคปัจจุบัน ที่ รักษาเรื่องราวของพุทธประวัติไว้ ผ่านการแกะสลัก ศิลาแลง วัดหนองปลิงก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน ครับอย่าลืมเดินทางผ่านจังหวัดกำแพงเพชร ก็ จัดโปรแกรม แวะมาที่วัดหนองปลิงเพื่อชมอุโบสถศิลาแลง เป็นหนึ่งโปรแกรมก่อนจะเดินทางขึ้นเหนือ หรือผ่านลงใต้นะครับ ขอทุกท่านได้ พบแต่ความสุขความโชคดีครับ วันนี้ได้ชมคลิปอุโบสถศิลาแลงหนึ่งเดียวในโลกที่ หนองปลิง กำแพงเพชรครับ หวังว่าเรื่องราววันนี้จะ ช่วยให้ท่านได้ มีโปรแกรม ท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีก เป็นการท่องเที่ยวผ่านการ เข้าชม สถานที่น่าสนใจ ภายในวัด กำแพงเพชร จังหวัดที่น่าเยือนอีกหนึ่งจังหวัด สวัสดีทุกท่านครับ